สวัสดีเด้อจ้าพี่น้อง สวัสดีเด้อจ้า Bonjour aujourd'hui ça va bien บอนเดตะแบงตะแบงบอนเดอาเตอร์เดอสบายดีกันทุกคนบ่เนาะพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ยายนี้มาเบิ่งงานเด้อค่ะ มาให้เขาไอ้ปรับนาดินเด้อค่ะ ให้เขาปรับนาดินให้เพราะว่าเดี๋ยวจะสร้างบ้าน Bonjour aujourd'hui ça va bien ça va ตัว ça va ฮ้อนฮ้อนเด้อค่ะพี่น้องเอ้ยคือฮ้อนคักฮ้อนแน่เนาะมานั่งเมานั่งม้อยกันฟังแน่เด้อแม่นบ่ <laughs> อยู่แบบธรรมชาติอะไรเนี่ยอยู่แบบธรรมชาติอยู่แบบธรรมชาติเด้อพี่น้องเอ้ยคักบ่คักบ่ อยู่พี่โรคเด้อค่ะพี่น้องอยู่พิษณุโลกเด้อค่ะ เสียงสิดังสักหน่อยเนาะบ่เป็นหยังเนาะเออมาเบิ่งเขาปรับหน้าดินเด้อค่ะ ต้องเบิ่งงานเด้อค่ะ ถูกใจเฮาแม่นบ่ในนี้จะทำบ้านหลังน้อยๆนะคะเพราะว่าช่วงนี้ในนี้บ่ได้เดินทางเด้อค่ะ ช่วงนี้บ่ได้เดินทางก็ต้องมา ก็ต้องมา ปรับหน้าดินแล้วก็ จะสร้างบ้านน้อยๆเด้อค่ะ บ่ใหญ่หลังน้อยๆห้องเดียวจ้ะแล้วก็ห้องโถงน้อยนึงห้องน้ำพอจบค่ะ พอโตคนเดียวเอาคนเดียวมันบ่ สร้างใหญ่บ่ได้ดอกมันบ่โตคนเดียวฮ้อนฮ้อนเด้อเนี่ยโอ้ยต้องใส่เสื้อจังซี่ล่ะเนี่ยนี่อ่ะคักบ่ <laughs> เบิ่งบ้านพอพอเนี่ยนี้เด้อตามต่ำเด้อค่ะ เสายี่สิบต้นเด้อบ้านพอเนี่ยนี้น่ะแต่ก่อนนี่เป็นสองสั้นเด้อค่ะไฟใหม่ไฟใหม่ไฟใหม่เด้อค่ะในนี้เลยบ่ทำ เพราะว่าให้อยู่คงเดิมนั่นล่ะเออในนี้ก็เลยมาทำใหม่เพราะว่าในนี้อยู่ผู้เดียว จ้าพี่ชายพี่หยังพี่ชายมานอนแดอย่างแดเบิ่งเตือนในนี้บ่ได้อยู่นี่อยู่เมืองนอกเนาะก็จะทำไว้ก่อนเพราะว่าในนี้ยังบ่ได้เดินทาง ในนี้บ่ได้เดินทางยังบ่ได้เดินทางไปต่างประเทศบ่ในนี้ก็จะทำไว้ก่อนจ้ะแฟนก็ให้ตังค์มานั่นล่ะ <laughs> ก็เลยมาทำก่อนแต่ที่นี่ในนี้น่ะ ถมดินไว้ปีกว่าแล้วเด้อ แล้วก็ที่นี่ปีนี้ก็มาถมอีกที่นี่ก็ให้เขาปัดนาดินปีนี้ลงไปพอในนี้สิ ในนี้สินั่นเนาะในนี้จะเอาขี้ดินน่ะมาใส่พื้นแล้วก็ให้เขาปัดไปพุ่นเนาะแม่นบ่เออ <laughs> อันนี้มาอาศัยนางนางนางห่างหน่อยเขาตัวเนี่ย ฮ้อนฮ้อนจ้ะพี่น้องเอ้ยคนอาศัยหมวกแก๊ปคนเอ้ยไงเนี่ย <laughs> จับบ่จับบ่เอ้ยนี่นี่ชนบทก็คือเก่าเด้อพี่น้องก็ติดตามกันเด้อเบิ่งดูยายนี่ดิชีวิตยายนี่มีหยังได้เด้อเบิ่งเอาเด้ออ่ามีของดีให้เบิ่งนะคะพี่น้องเอ้ยยายนี่ชนบทเด้ออยู่เมืองนอกอยู่เมืองไทยกับชนบทคือเก่าเด้อค่ะ คือเก่าเออ น่ะเบิ่งต้องเบิ่งงานเขาเด้อเพราะว่าพ่อก็บ่ค่อยว่างพ่อก็เมื่อยพี่ชายก็ พาไอ้ พี่ชายกรุงเทพก็พาพี่ชายอยู่นี่ไปหาหมอบ่ค่อยว่างกันเลยช่วงเนี่ยทีนี้ต้องฟอกหน้าหน่อยเด้อค่ะเพราะว่ามันสิดำหน้าสิดำ <laughs> ฝ่ามันจะกินนะคะพี่น้องเอ้ยมาอยู่นี่ก็จะเป็นเดือนนะเบิ่งทรงแล้วเด้อเพราะว่าตอนนั้นก็อยู่กรุงเทพนั่งนอนเฝ้านั่งเฝ้าตึกเด้อค่ะพี่น้องช่วงนี้ก็สิมานั่งเฝ้าแดดได้อนี่นะเฝ้าก็ทำงานกันเด้อค่ะก็พอดีได้เลิกได้ยามได้เลิกได้ยามวันที่ยี่สิบสี่ยี่สิบสี่พฤษภาคมเด้อค่ะอันนี้สิลงเสาจ้ะถ้าว่าในนี้ได้ไปเมืองนอกในนี้ก็จะได้ไปต้นเดือนมิถุนายนบอกที่นี่ทั้งนี้เขาก็ทำกันเขาก็เอาเลิกเอาใช้แล้วเป็นบ่หรือว่าเขาลงเสาเอกเสาโทก็โอเคแล้วที่นี่เขาก็กลับเมืองนอกมันมีปัญหาจ้ะบ้านพอนี่นี่หลังใหญ่เด้แต่นี่ไฟมันใหม่เป็นสองชั้นนะคะใหม่เออเป็นบ้านใหม่ไฟใหม่โอ้สิบปีแล้วมั้งนี่นี่บ่ทำใหม่ดอกเพราะว่านี่นี่จะมาทำของนี่นี่เอง <laughs> ว่ากันไปเนาะมันบอกจังสี่ล่ะคนเฮาเนาะบ่อยู่ก็ทำไว้ก่อนเอาไว้ให้พ่อก็เดินเล่นบ้านหลังนู้นได้หลังนี้ได้ <laughs> ช่วยชมช่วยชมเป็นยังไงเนาะพี่น้องเอ้ยอยู่ทางทางเมืองไทยอยู่เมืองนอกกันเนาะช่วงโรคโควิดนะพยายามรักษาเนื้อรักษาตัวกันเลยในนี้ก็สิมาโดนกักผู้ใหญ่บ้านยังเดี๋ยวผู้ใหญ่บ้านมาเขาก็สิในนี้เพิ่งมาได้มือหนึ่งเนาะนี่ผู้ใหญ่บ้านเขาก็สิมาให้เขาลงทะบงทะเบียนยังไงกักตัวอยู่บ้านสิบสี่มื้อจ้ะอืมเพราะว่าโรคโควิดไปไหนบ่ได้เด้นี่นี่นั่งอยู่นี่บ่เป็นหยังเราบ่ต้องไปใส่มากเพราะว่าอากาศมันดีอยู่อยู่ตรงเนี้ยอยู่คนเดียวก็บ่เป็นหยังหรอก <laughs> บ่มีใครมาเบิ่งเฮาดอกแม่นบ่เฮาก็นั่งเบิ่งเบิ่งขี้ดินนี่ล่ะเอออากาศขี้ดินขึ้นมาเนี่ยอุ้ยแม่นบ่ <laughs> โอ้ยลมแห้งๆเลยทีนี้ตัดต้นบกม่วงออกแล้วเด้อเนี่ยสามต้นนะคะต้นบักจังใหญ่เลยดูข้างหลังเลยค่ะจะดูข้างหลังโยนออกไปข้างหลังหมดเลยเพราะว่าบ่ไหวบ่ไหว <laughs> ต้องเอาลงไปค่ะต้องเอาลงไป <laughs> เพราะว่าเขาจะเขตหนาดินให้มันเรียบร้อยเขาที่เขาทางเขาก็คอยมาขุดเสาขุดหลุมมันบ่เออนั่นล่ะขุดหลุมกันลงประมาณสักหนึ่งเมตรจ้ะแล้วก็มาขุดสักสิบสองต้นนะคะสิบสองต้นค่ะบ้านสิบสองต้นเสาสิบสองต้นนะคะก็บ่ใหญ่ดอกเพราะว่าเฮาทำให้ที่จอดรถไปในโตนะคะข้างนอกจอดรถข้างในกับภายในนี่เฮาก็ห้องนอนเฮาแล้วก็เบิ่งโทรทัศน์นิดหน่อยค่ะแล้วก็ห้องครัวนิดหน่อยอะค่ะแล้วก็ห้องน้ำนิดหน่อยค่ะบ่ได้เอาใหญ่โตนี่นี่บ่ชอบใหญ่โตเด้อค่ะเงินมันก็สิหมดหลายแม่นบ่เฮาก็เก็บไว้บ้างยามเฮาเฒ่าแล้วเดี๋ยวมันจะบ่มีกิน <laughs> แม่นบ่พี่น้อง เออบ่แม่นจะทำบ้านอวดคนเด้อนี่นี่บ่เอาเด้อนี่นี่เอาน้อยๆค่ะ อืม สิบสองต้นนี่มันบ่แม่นใหญ่เด้อค่ะ ความกว้างบ่ได้ใหญ่เด้อค่ะ แต่สามเมตรกว้างสามเมตรส่ำนั้นเอง จ้ะหน้าข้างหน้าข้างหน้า ในห้องก็หกเมตร ยาวหกเมตรแค่นั้นเองค่ะแล้วข้างนอกก็สามเมตรจอดรถบ่ยาวหกเมตรแค่นั้นเองค่ะ มันก็จะแคบลงมันบ่เพราะว่าเสาลงอย่างแล้วมันบ่ล่ะนี่นี่นี่ก็จะเว้าให้ฟังเนาะบ่ได้มาโซ่มาหยังดอกดอกเพราะว่าก็ดีใจเพราะว่าแฟนเอาตังค์ให้มา มาให้ทำจ้ะ ช่วงนี้นี่บ่ได้กลับบ้านเนาะแม่นบ่ช่วงนี้นี่ยังบ่ได้เข้าบ้านเมืองนอกเนาะนี่นี่ก็สิมาทำก่อน พอเดี๋ยวเขาลงไล่ลงนากันก็ทำนากันนี่ก็บ่ได้แล้วเด้แม่นบ่อืม ทำไรทำนานี่บ่ได้แล้วบ่ได้แล้วแม่นบ่เออ ต่างคนต่างทำนาเขาก็บ่มีเวลาทำให้เฮาที่นี่สร้างน่ะก็เป็นญาติกันเพิ่นว่าเพิ่นบ่เอาเหมา เพิ่นจะเอาหลายมือเขาจะมาสามสี่คน ห้าคนแป๊บเดียวเพิ่นวางสั่นบ่นานดอก จ้ะ นี่นี่ก็จะไปสั่งเสาตัวที่เนี่ย เสายังไม่ได้สั่งเลยค่ะพี่น้องเพราะยายนี่เพิ่งมาถึงแม่นบ่มาถึง อ่านี่เพิ่งมาถึงนี่นี่ก็จะไปสั่งเสาเขาก่อนเนาะสั่งเสาเสร็จแล้ว นี่นี่ก็จะไปซื้อของมาเตรียมไว้เขากระจกหน้าต่างประตูแม่นบ่แล้วก็ห้องนงห้องน้ำใส่หยังก็ว่ากันไปมาเอเปพาแม่นบ่เขาก็พยายามประหยัดที่สุดอะแม่นบ่เออ แต่ว่ามาดามฝรั่งฝรั่งก็จะไปอันนั้นหลายมันบ่เอาพอดีพอดีค่ะ นี่นี่ก็จะไปซื้อกระเบื้องไอ้ไทยวัสดุน่ะในเมืองมันสิถูกสักหน่อยหนึ่งเออของหยังมันก็สิถูกสักหน่อยแม่นบ่เออเอาซื้อหลายมันก็จะถูกลงแม่นบ่ล่ะ เออเพราะว่าแถวนี้มันก็สิแพงสักหน่อยมันแต่ ตรงเมืองมันบ่อืมในนี้ก็จะไปหาซื้อของบ่ต้องแพงหลายพอที่ประมาณที่เฮาพอทำได้อะจ้ะอืม ทำหลายก็บ่ไหวบ่ต้องว่ามาดามใหญ่ดอกบ่ต้องบ่ต้องนี่นี่บ่ชอบนี่นี่ชอบแบบน้อยๆพออยู่ได้แม่นบ่อืมพอเป็นสบายสบายจ้ะ โอเคเด้อขอให้มีความสุขกันทุกคนเด้อจ้าขอให้ร่ำให้รวยเด้อมาคลิปนี้เด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เด้ออย่าสับสนกันเด้อเพราะว่าในนี้น่ะ ในนี้อ่ะทำคลิป เมืองนอกนำ ทำคลิป เมืองไทยกรุงเทพนำเด้อแล้วก็พิษณุโลกนำเด้อสามอย่างเด้อค่ะอย่าสับสนกันเด้อเพราะว่าในนี้ทำคลิปไว้หลายในนี้ก็พยายามทยอยลงเด้อค่ะขอขอบคุณกันทุกคนเด้อในนี้ก็สิติดตาม ทุกคนเลยจ้ะบ่ต้องห่วงบ่ต้องห่วงนี่จะไปคอมเมนต์ทุกคนเด้อบ่ต้องห่วงเด้อ ช่วงนี้ช่วงนี้นี่นี่ว่าง สบายสบายเด้อค่ะเออ ขอขอบคุณกันทุกคนเด้อสำเนียงขอสวัสดีจ้าสวัสดีจ้า ให้ร่ำรวยกันเด้อใกล้แล้วใกล้แล้ว ใกล้วันที่สิบหกแล้วเด้อขอให้ร่ำรวยเด้อรอมานานแล้วขอให้ถูกหวย รางวัลกันเด้อขอให้มีความสุขกันนะจ้า